ไม่สนนะกูคิดอะไรไม่ออกกูแจ้งทีเอสอ่ะ ฮัลโหลครับทีเอสผมเจอตัวมาแล้วเนี่ยมัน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 มาตีผมเนี่ยมันขโมยรถผมด้วยเนี่ย ทีเอสครับ
เธอพี่เธอ
ทีเอสไอ้นี่มัน
ถ้าเป็นประชาชนแจ้งตลอดเลยครับ
อ๋อ
ตัดกลาง
อะไร
พี่เธอพี่อยู่ไหน
ไปเราไป
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมารวมเนี่ยมามามารวมมานี่ดีกว่ามารวมมารวมมารวมตรงโล่งๆดีกว่ามันมันมานั่งมานั่งตีมันเล่นดีกว่าเอามันเอาชีวิตมันไม่มันไม่ว่างอ่ะ ให้มันว่างอยู่กับเราอ่ะ
กำลังไปพี่เจ้าหนึ่งอ่ะ
เอารถแล้วผ่านมาเดี๋ยวเอารถนี้ไปทิ้งแล้วมันไปอยู่ใกล้ๆโล่งๆอ่ะและชุบแม่งแล้วก็แล้วแล้วก็ล้อหลอกมันอ่ะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไหนพี่
ไอ้แลนยี่สิบเอ็ด แลนยี่สิบเอ็ดมาวันนี้มันแลนยี่สิบเอ็ด
ไปอยู่ใกล้ถึงแล้วไปอยู่
ได้ตัวมาแล้ว ใช้ชีวิตคนว่างงานนี้อ่ะ
เฮ้ยแฟงขับไปหาพี่จุกดิโหมึงไปไหนเนี่ยโอเคเออทางนี้อ่ะพี่จุกอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้แล้วยี่สิบเอ็ดมันอยู่ตรงไหนล่ะพี่เอ้ย
เดินไปซ้ายเนี่ย จุกมาแล้วไม่เจอพี่เลยเนี่ย
กูอยู่แลนยี่ มึงรู้เรื่องมึงรู้เรื่องไหมเนี่ยแลนยี่สิบเอ็ดเนี่ยมึงเข้าใจคำว่าแลนยี่สิบเอ็ดปะวะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ่ะไหนเนี่ยไม่เห็นเจอเลยไม่เห็น
แลนยี่สิบเอ็ดเนี่ยแลนไอแลนกาลาดอะแลนกาลาดอะ
มันไปไหน
ไม่มี
ไม่มีเฮียอะไรมึงรู้จักไม่ใช่แลนยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ไอ้ว่าไอ้เหี้ยพี่อยู่ตรงไหนนะมึงหามึงมองหาเขาเนี่ย
เนี่ย
เจอป่ะหามาดิ
ไม่มีนะเนี่ย
นี่ไง
ติดปั่นเนี่ยพี่จุกติดปั่นจัด
ติดปั่นเฮียอะไรกูยืนอยู่เนี่ย
พี่จะแกล้ง
กูมาแล้วเนี่ย
ไหนเอลพาดอะ
ไม่ได้พี่
เอลพาดอะ
เนี่ย
เอลพาดอะ
เอาผ่านสีเขียวเนี่ยจอดอยู่เนี่ย
ไหนวะ
ไอ้ไอ้แฟมไอ้ไอ้พาลูกหาเขาดิไอ้เหี้ยปั่นกูจัด
ปั่นอะไรไม่ได้ปั่นอะไรครับตำรวจ
จุกอยู่ตรงไหน
มันเคลื่อนย้ายศพไม่ได้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดเลย
ขอศพนะครับ
เคลื่อนย้ายศพไปไหนครับ มันกลัวส้นตีนผมมาตำรวจมันเอารถผมไปเนี่ย
มันเคลื่อนไม่ได้หมอไม่ครบ
ไอเนวไอเนวบอกให้มันไปรอ
หมออะไรครับ
หมอหกครับอุ้มขัน
ไม่เจอเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอศพคืนนะครับขอศพคืนเนาะ
เอาคืนไม่ได้เอาคืน
อยู่ไหนเนี่ยพี่
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เออไอ้เหี้ย
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล อ่ะแล้วไปแทงมันทำไมอ่ะ หมอไปโรงพยาบาลแล้วหมอไปโรงพยาบาลแล้ว หมอไปโรงพยาบาลแล้ว
เอออยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลเฮียอะไรกูบอกว่ามาแลนด์ยี่สิบเอ็ดกูจะไม่ตัวตัวใครเนี่ย
ว่าผมว่าพี่กับผมอยู่คนละเวอร์ว่ะตอนนี้
เออไอ้เหี้ยกูหลุดจัด
โรงพยาบาลโรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลหมอไปชุบโรงพยาบาลแล้ว
พี่จุกไม่เห็นเจอพี่เนี่ย เฮ้ย
ว่าไอ้ตัวเองอยู่คนละเวอร์
มึงแกล้งมึงแกล้งมึงหรือมึงแกล้งโง่เนี่ยตอนนี้กูไม่เข้าใจแล้ว
ถามพวกไอ้เวทอะผมอยู่กับพวกไอ้เวทเนี่ย
มันอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมาดิ
พี่หลุดดิพี่เมาอันนั้นอีกแล้วอ่ะ
เมาเฮียอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ยเอาดี
พี่หลุดพี่หลุด
ๆกูว่ากูว่าคุยภาษาคนนะไอ้อะ
ไอ้ข้าวไอ้สัตว์มึงไปหาพี่จุกอยู่ไหนกูเดี๋ยวกูให้ข้าวขับไปหา
โรงพยาบาล โรงพยาบาลแฟมอะ
ไปหาพี่จุกดิ
โรงพยาบาลแฟม
อันโรงพยาบาลแฟมอะ มึงหามันดิ ไอ้เหี้ย
กูอยู่โรงพยาบาลแฟมเนี่ย
ไอ้ข้าวถึงย่างข้าว
กำลังไปที่กำลังไป
อ่าไปไปไหนครับ
เจอเขาบ้าไอ้เหี้ย
เขาไปไหนครับ
เนี่ยมึงเห็นกูใบข้าวอ่ะเนี่ย
วิ่งออกไปแล้วพี่
เนี่ย
ลง
วิ่งออกไปไหน
ตรงโรงพยาบาล
อ่ะเนี่ยมันไม่เชื่ออ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้ข้าวดูอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นแลนยี่สิบเอ็ดมันเป็นแลนยี่สิบเอ็ดแล้วมันเป็นแลนยี่สิบเอ็ดแล้ว มันเป็นแลนยี่สิบเอ็ดแล้ว
ไปดิโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเป็นแลนยี่สิบเอ็ดแล้ว
ข้าว
เฮ้ยกูคุยภาษาไทยนะกูไม่ได้คุยภาษานอกนะเนี่ยมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
มึงอ่ะ
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะไม่ใช่กูแล้วมึงอ่ะ
กูว่าพูดภาษาไทยอยู่นะเนี่ย
เออ
ฮัลโหล
เอ้ามันไปไหนแล้ววะ
มึงรู้เรื่องใช่เปล่า
กูจะหลุด กูก็อยู่กันเนี่ยกูขับตามทุกอะไรอย่างบทที่เนี่ย
พี่ เพื่อนปัดป่วนกันไปหมดแล้วเนี่ยพี่พี่จุกพี่ดูไหม ดูเดี๋ยวเขาหากันให้ควัก
ไม่ พี่พี่ติ๊กกันก่อนว่าพี่อยู่คนละเวอร์พวกผมไหมเนี่ยพวกผมจอดอยู่เนี่ยไอ้ข้าวเอามึงเห็นกูไหมเนี่ยข้าวอ่ะเนี่ย
เห็นพี่เห็นเห็น
มันหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ
ไอ้ข้าวมึงเห็นกูไหม แต่มันไม่เชื่อแต่มันไม่เชื่อนะพวกกูจอดอยู่เนี่ย
มันหายไปแล้ว
พี่อยู่คนละเบอร์ว่ะพี่จุก
นี่ไงสัตว์กูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วไอ้สัตว์มันขับ จี ที บี อาร์ ขาว
อยู่ไหนกำลังไป
จี ที บี อาร์ ขาวมันขับ จี ที บี อาร์ ขาวมันขับโง่มากมันชนแล้ว อยู่สะพานหลังสอนอ
ไอ้แฟนมึงขับไปดิอ่ะ
อันเนี้ย
กูไม่ขับแล้ว
นี่ไง
เนี่ยอ่ะอันเนี้ยไม่เห็นมีใคร
ขับไปดิกูไม่ขับแล้วไอ้เหี้ยมึงขับไป
จี ที บี หลังสอนอเดี๋ยวกูทำให้รถพังก่อนแป๊บนึง
อยู่ไหนแล้ว
ทำให้รถพังมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ขี่ไม่ได้รถพังก่อน
พี่จุกอยู่ไหนเนี่ย
อ่ารถพังแล้วมา รถพังแล้ว
ครับพี่จุก
พี่จุกพี่อยู่ไหนเนี่ยผมขับว่อนนะ
เฮ้ยพี่จุกพี่อันนี้ไม่ตลกอะพี่พี่ชอบปั่น
ทำพี่อะไรทำพี่อะไร สัตว์
อยู่ที่อื่นเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไหนเนี่ยพี่จุก
มึงทำอะไรของมึง
โอ้ยพี่จุกผมขับมาแล้วเนี่ยสะพานหลังสอนอเนี่ย
กูว่ากูคุยกับมึงไม่ไม่ไม่กูคุยกับมึงไม่เข้าใจนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปคุยภาษาหมามึงละกูดูทรงละไอ้เหี้ยคุยภาษาคนเริ่มไม่รู้เรื่องละ ไอ้สัตว์
มากเขาอยู่กันเนี่ยไอ้ข้าวก็ขับมาเนี่ย
ขอเคสหน่อยครับพี่
โอ้ตำรวจมาไวเนาะครับนะ
ตัวเดียวเนี่ย
มันเพิ่งตุยเมื่อกี้เองเนี่ย
ผมมาต้องคุยภาษาได้กับพี่หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ย โอ้ยโดนปิดกั้นอีกแล้วปิดกั้นเรื่องอะไรอ่ะ
ไปดีกว่าพวกเราไปดีกว่าเฮียปล่อยแม่ง
หลุดจัดหลุดหลุดจริง
ไป
ถามก็ไม่ตอบ
กูอยู่โรงพยาบาลกูอยู่โรงพยาบาลแฟมเนี่ยกูอยู่โรงพยาบาลแฟมเนี่ย
เหนื่อยจะไปแล้วไอ้เฮีย
กูอยู่โรงพยาบาลแฟมเนี่ย
ทำประโยชน์ดีกว่า
ประโยชน์เหี้ยอะไรเนี่ยกูอยู่กูนี่ยิ่งทำกับประโยชน์ไอสัตว์กูยุ่งกับโอเมก้าสามอีกตอนเนี้ยพวกมึงอะทำเหี้ยอะไรไอสัตว์เหมือนขับกูบอกให้ไปไปรับกูที่อนุสาวรีย์สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ไปไปวนอยู่วงเวียนใหญ่
ไม่เข้าใจงั้นเดี๋ยวคุยภาษาหมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคุยอีกเรื่องไปอีกเรื่องไปคุยคุยอย่างไปอีกอย่าง เฮ้ยเหี้ยงงชิบหาย
เฮ้ยจุกคุยรู้เรื่องว่ะภาษาหมา
เนี่ยมันไปเนี่ยมันไปมันมันมันรอเนี่ย มันไปมันไปแลนเขียวแล้วเนี่ย มันไปแลนเขียวแล้วเนี่ย มันย้ายศพไม่ได้เนี่ยเยี่ยมตำรวจเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย มันโดนกูล่าอยู่แล้วตอนเนี้ย มึงเอาไงเนี่ย เอา เฮ้ย กูคุยภาษาคนมั้ยเนี่ย
ผมจอดอยู่ที่เดิมมาเนี่ยพี่อยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อ่ะไอเวทมึงบอกเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาเผื่อไม่เชื่อมึงไม่ค่อยโกหกเนี่ย
อยู่แลนด์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยกูจอดกันอยู่เนี่ย
แลนด์ยี่สิบเอ็ดคือแลนด์ไหนอ่ะบ้านซีเจเหรอ
โอ้ อยู่ใต้โรงพยาบาลนะครับ
ไอ้เหี้ยถ้าพูดภาษาคนไม่เข้าใจเดี๋ยวกูคุยภาษาหมาก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา
เฮ้ยเหมือนกูคุยกับควายเลยว่ะตอนนี้ไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่เข้าใจแล้วเนี่ย ไหนแล้วนี่ไม่เห็นกูไม่เห็นใครเลย
บอกตามตรงนะพี่น่าจะอยู่คนละเวอร์ว่ะพี่จุก
ไปปูนดีกว่าไปปูน
เฮ้ย
รถมา
มึงว่างเหรอเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยมึงว่างเหรอเนี่ย ชีวิตมึงว่างเนาะไอ้สัตว์ มึงว่างเหรอไอ้สัตว์มึงว่างเหรอไอ้สัตว์มึงมึงมึงว่างเหรอไอ้เหี้ย ชีวิตมึงดูว่างเนาะ เออ งงกับมึงว่ะ มึงว่างเหรอไอ้สัตว์มึงว่างเหรอ มึงว่างเหรอ
เก่าๆวัดดอนบอกว่า
มึง มึงว่างเหรอมึงว่างเหรอชีวิตมึงว่างนะไอ้เหี้ยนี่ วันวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมานั่งชนรถชนคนอื่นไอ้เหี้ยมึงเป็นวัวกระทิงเหรอนั่งชนอยู่นั่นน่ะ ไอ้เหี้ยหมอก็ไม่ค่อยจะ อุ้มได้ด้วย เออ เขาจะหาทำงานทำการมึงว่างงานเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่ไปสอบคบไหมเขาหางานมึงทำวะ ไหนเหี้ยกูไม่พูดแล้วไอ้สัตว์
พี่งอนมาดิ
พูดเรื่องพูดอีกเรื่องไปอีกเรื่องพูดอีกอย่างไปอีกอย่าง ไอ้สัตว์ พูดภาษาเหนือตอบภาษาใต้พูดภาษาใต้ตอบอีสานนี่เหี้ยกูจะงงกับมึงที่หายเนี่ย พวกมึงเนี่ย ไปร้านกิจแล้วไปร้านกิจนะ
ตาพี่จุก เฮ้ย
เฮ้ยหาเพื่อนว่ะ หาเพื่อนครับมาสองอุ้ย สองหนึ่งดีเงี้ยอยู่ไหนวะ เทนนิสวะ เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
ขอโทษครับคุณตลอ
อันนี้รถอะไรใครเหรอครับ
เฮ้ยคุณ
ครับ
อย่าขับไปอย่าขับไปอย่าขับไป
รถใครเหรอครับ รถใครนะครับ
รถเราอย่าขับไป
ขอ ขอได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่มีตังค์พาวแล้ว
เอาเอาอาแปดก็ได้เดี๋ยวผมขับคันนี้ไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คุณไม่ตลกไม่ตลกหนีคดีอยู่คุณ
นี่คดีเรื่องอะไรครับ
คุณ เราหนีคดีตำรวจอยู่ หืม
ผักไหมครับ
อ้าว อ่ะแล้วคุณอมซาลาเปาทำไมครับเนี่ย
อมซาลาเปาเลยครับผมจำมั่มครับ
อมซาลาเปาทำไมครับเนี่ย
ผมจำมั่มครับ
<laughs> โอเคครับ
อมซาลาเปาอะไรวะกูจะ อมซาลาเปาเรื่องเฮียอะไรวะ อมซาลาเปาเรื่องอะไรวะไม่เข้าใจวะเขาด่ากูเหรอ เฮ้ยทำไมมันทำไมมันเก็บกันไวจังวะ ไม่ไม่มีใครเล่นเหรอ เฮ้ยขาเย็นว่ะขับขาเย็นดีว่ะ
ตี
อยู่แต่กูนี้แกไม่เงียบเหงาแต่ไม่มีใครเล่นกับเราอะดิครับ ไม่มันไม่มีใครอยากเล่นกับเรา
ไอ้ไหลฝั่งพี่เวททะลุเลย ผมมาช่วยเพื่อนก่อน
มึงเหมือนมีชีวิตชีวาอยากเล่นกับเราเลยอะพวกนั้น เฮ้ยลูปสุดท้ายมึงเล่นมึงลูปสุดท้ายมึงได้เล่นกันอยู่ปะ
เล่นอยู่พี่ เล่นอยู่พี่จุก
อุ้ย เฮียไททัน งอนดิรออะไรอะ นึกว่าไททันเนี่ยเมื่อกี้ มาแล้ว มันมาแล้ว อือไอ้สัส มัน มันรู้รถกูด้วยไอ้เหี้ยมันรู้ว่ากูมารถอะไรอีกไอ้เหี้ยมันรู้รถกูซะด้วยนะ ไอ้เหี้ย โอ้โหกูเพิ่งเปลี่ยน อาร์ แปด เมื่อกี้กูนั่งคาเย็นมันรู้รถกูอีกไอ้สัตว์ โอ้โหมึงรู้มากมึงรู้มากจริงๆนะ ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ขับรถใครไม่ได้ ชนรถแม่งก่อน
ว่าหรือเปล่า
ยาวใคร
เออเนี่ยป้อมแบบป้อม
คะ I just wanna be with you น่ารักใช่ไหมเลย ขาวจุ๊บเหม่ง ฝันดีนะคะ Good night.
มึงคิดว่ากูไม่ฉลาดเหรอ มึงคิดว่ากูไม่ฉลาดเหรอ มึงคิดว่ากูไม่ฉลาดหรอไอ้เหี้ยเรื่องขับรถชนอ่ะ ซ้อมเสร็จแล้วมาไอ้สัตว์ ไม่รู้สูตรกูละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิจกรรมกิจกรรม
ไอ้ถ้ามันหมออุ้มได้นะ หมายสัตว์กูขึ้นได้แล้ว เฮียมา
รู้กันรู้กัน กูอยู่ไหนเนี่ยพี่จุก
พี่จุกครับคิดถึงพี่จุกครับพี่ คิดถึงพี่จุกจัดเลยอยู่ไหน
หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้โหออกวอ เอ้ยอยู่นี่ว่ะ พี่จุกออกเลยแล้วเหรอวะเฮ้ย ไอพี่จุกเขาออกไปอีกแล้ว
แล้วจุกแกไปอีกแล้วเหรอวะ ไวแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูโดนไล่ชนเนี่ยไม่มาช่วยสักคนเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยบอกให้มาช่วยมาช่วยก็ไม่มาช่วยสักคน
แล้วพี่อยู่ไหนพี่งอนอะไรเนี่ย
กูอยู่รางน้ำเนี่ยกูโดนมันชนเนี่ยรถกูพังเนี่ย
พี่มาร้านกิจดิ
ร้านกิจเหี้ยอะไรกูโดนไล่ชนไอ้สัตว์รถกูพัง รถกูพังเนี่ยมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
จะไปรับจะไปรับ
แล้วแล้วถ้ากูไปรับมึงเนี่ยแล้วมึงก็หยุดไปจ้อแจ้กับมันโอเคไหม
จอแจ้เฮียมาจอแจ้กูตอนเนี้ยกูไม่ได้จอแจ้มันมันอะจอแจ้กู
หมาเห่าอย่าเห่าตอบ
เห่าตอบเฮียอะไรกูไม่ได้เห่าแม่งเลย
แบบนั้น
พี่ฟัง หมา
เห่า
แรกแรก
มึงหมาเห่าแล้วมึงไปเห่าตอบแบบมันก็เป็นอย่างนี้
เอาตอบเฮียเลยล่ะมันเห่ากูเนี่ย
เล่นกับหมาหมาเลียปาก
มันขึ้นไม่ได้นะเดี๋ยวกูลองซ่อมรถก่อนกูซ่อมรถครับ มัน
ไหนอยู่ท่อน้ำเนี่ย
กูอยู่ท่อน้ำเนี่ยกูอยู่ตรงกลางเนี่ยกูโดนมันไล่ชนอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขับแหละคาเย็นเหรอ
ตรงกลางเนี่ยเออมันขับคาเย็นสีน้ำเงินเนี่ยไอ้สีขาวเนี่ย
กลางน้ำกับมันเนี่ยคาเย็นอ่ะข้างหน้าพี่อ่ะ
มาชนมันนี้เนี่ยกลับมาเนี่ยกลับมาเนี่ยกลับมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไล่ชนอยู่เนี่ย
ตรงตรงตรง
กลับมาเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยมันชนกูอยู่เนี่ยเอามันนี้ คาเย็นเนี่ย เออชนมันชนมัน ชนมัน
ไม่ต้องชนมันมึงขึ้นมาหมาเห่า
กูไม่ได้ชนมันมาชนกูไอ้เหี้ย
หมาเลียปากเออ
ไอ้เหี้ยพี่โดนคนรวยล่าไปดิ
ไอ้เหี้ยมาชนกูกูชนมันที่ไหนอะมันอะชนกู ไอ้เหี้ยกูไปนั่งเล่นกูไม่นั่งเล่นลูกมันก็มานั่งชนกูเมื่อกี้
แล้วพี่ไม่สวนมันอ่ะ
เออ
อุ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
กูตีมันไปกี่รอบแล้วไม่รู้ไอสัตว์หมอมันไม่ให้เคลื่อนย้ายหมอมันมาไว
สวยดู
เสียงลำโพงมันดังนะพี่แต่เสียงลำพังมัน
มึงหลุดไปก็เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ตามมาเมื่อกี้เมื่อกี้กูขับ อาร์ แปด ไล่ชนมันกูขับคายกูเปลี่ยนคาเยนตอนมันไม่เห็นน่ะ มันอยู่ดีมันวิ่งมามันมันมาเอาคาเยนกูเฉยอะ
รู้พิกัดเหรอ พี่คิดเองเปล่า
ไปลานกิจดีกว่าเรา
เดี๋ยวสถานการณ์ตอนนี้เป็นไง
แต่พวกผมขับหาพี่อะไม่เจอ
เออไม่เจอจริง
ไม่เจอเฮียอะไรก็บอกกูอยู่แลนด์ยี่สิบเอ็ด
พี่เลิกกดวอลเหอะพี่จุกไหนเราอยู่ด้วยกันแล้ว
บอกว่ากูอยู่ไอ้นี่กูอยู่ โรงพยาบาล